สวัสดีนะครับผม ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม <coughs> ที่เมตตาผลไม้จัดวันเกิดให้กับน้องวายุนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณคุณป้าเจี๊ยบขอบคุณคุณป้าเป็ดน้อยขอบคุณ คุณพี่
พี่เจน
คุณพี่เจมนะครับขอบคุณพี่นิกนะครับผม
พี่นี่ ผู้ใหญ่
ขอบคุณ
แม่ผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณคุณแม่ลภัสพรนะครับผมที่เมตตาผลไม้นะครับผม มาสร้างสีสันวันเกิดให้กับน้องวายุนะครับผม ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็คงไม่มี ความดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นกับน้องวายุนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือคุณศรีพระรัตนตรัยนะครับจงตามคุ้มครองผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความตั้งใจนะครับผม ทำอะไรก็ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับทำกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผม และขอให้บุญกุศลที่ท่านสร้างให้กับครอบครัว ของน้องวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับและครอบครัวของควานหนูนะครับผม ก็ขอให้บุญกุศลที่ท่านสร้างให้ครั้งนี้นะครับจงย้อนไปตอบสนองท่านขอให้ท่านได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมควานหนูตื้นตันใจมากนะครับ ที่มีวันดีๆให้น้องวายุนะครับวันเกิดของน้องไม่จำเป็นต้องหรูหรานะครับผมขอให้มีทานขอให้น้องวายุเป็นเด็กดี ไม่เกเรเป็นช้างที่ดีก็ภูมิใจมากแล้วนะครับผม ขอให้น้องได้มีทานอย่างนี้ก็ มีความสุขมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม และวันนี้วันเกิดของน้องนะครับขอให้น้องวายุมีพลานามัยที่แข็งแรงนะครับผม และขอให้ผู้ให้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนนะครับผู้ได้รับก็ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะครับเป็นเด็กดีนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เราก็จะแบ่งนะครับผม ก็จะแบ่งกล้วยไปให้นะครับผม เพราะว่า ช่วงนี้ก็ จะแบ่งไปให้ญาติๆนะครับผม เราไม่ต้องมารวมกันมากนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ช้างก็เป็นโรคบ่อยนะครับผมในช่วงหน้าฝนด้วยนะครับถ้ามาอยู่ร่วมกัน มากๆก็
โอ้เราไปเข้าค่ะ
มันก็จะมีโรคมีติดเชื้อติดอะไรนะครับผมก็เราก็จะแบ่งแยกไปให้แต่ละหมู่แต่ละเชือกนะครับผม เพราะว่าเป็นวันเกิดของน้องนะครับผม
นี่เอาทำอะไร
ก็จะแบ่งให้คุณพ่อนะครับผม แล้วก็ พังน้องพลอยพังเพชรมณีนะครับแล้วก็พลายสมคิดนะครับผมเราก็จะแบ่งไปให้ทานเป็นเชือกเชือกอยู่บ้านเลยนะครับผมไม่ต้องมารบกวนกันเพราะว่าเราก็ไม่มีสถานที่ที่จะจัดนะครับไม่มีโรงไม่มีบ้านนะครับผม ก็เลยโต๊ะจีนก็จะให้แต่สองหนุ่มได้ทานนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาอาหารไปแจกให้นะครับผม
เมื่อวานก็มอบให้ แม่น้องพลอยนะครับผม แล้วก็แม่บัวทองนะครับ เชือกละถุงนะครับผมสอง สามเชือกนี้ไม่มีช่องเลยนะครับผมถ้า วันไหนควานหนูนะครับผม ได้มีหญ้ามีอะไรก็จะแบ่งปันนะครับเราอยู่ร่วมกันนะครับอย่างพี่อย่างน้องนะครับผม มีอะไรก็แบ่งปันเล็กๆน้อยๆก็ แบ่งปันกันนะครับ ตอนนี้ก็เอาอาหารมาให้ พลาย สมคิดนะครับผม นี่หนุ่มใหญ่ของเรานะครับผมนี่ก็ไม่มีช่องนะครับผม หนุ่มใหญ่ของเราไม่มีช่องนะครับ ตอนนี้ควานก็มาอยู่นะครับควานหนูก็ มาดูแลมาโยนหญ้าให้นะครับผม เราก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับผมควานไม่ค่อยอยู่นะครับผม ควานมาอยู่ ควานหนูก็มาดูแลนะครับช่วงนี้ควานไปธุระนะครับไปวานปุ๋ยนะครับผม นี่ก็ไม่ค่อยมีช่องนะครับเรามีอะไรก็ มักจะแบ่งกันไป อย่างนี้แหละครับ บ้านควานหนูอยู่ติดเลยนะครับ คุณลุงสมคิดก็ เป็น เป็นคุณลุงของน้องวายุนะครับ หนุ่มงายาวของเรานะครับผม ตอนนี้ควานไปดูข้าวนะครับ ควานหนูก็มาเองถ่ายเองนะครับผม แล้วก็โยน หญ้าให้ ทานนะครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับที่จัดวันเกิดให้กับน้องวายุนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เป็นทุนสนับสนุนจัดวันเกิดให้น้องวายุนะครับ แล้วก็ได้ มอบสิ่งดีๆให้เพื่อนบ้านนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม นี่ก็ได้นำอาหารมาให้คุณพ่อน้องวายุนะครับผม เมื่อคืนเป็นวันเกิดนะครับนี่คือคุณพ่อของน้องวายุนะครับ ควานหนูก็นำอาหารมาให้พลายโชคชัยนะครับผม วันเกิดของลูกชายก็เมื่อคืนนี้นะครับ มีทั้งฟ้าทั้งฝนเลยนะครับผม วันนี้ก็ นำผลไม้มาให้คุณพ่อนะครับ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ให้ความรักความเมตตา ครอบครัวน้องวายุและพลายเทวฤทธิ์มาตลอดขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมเราก็ได้นำอาหารมาฝากนะครับ เพราะว่า ถ้าจะเดินไปทานด้วยกันก็ฝนก็ตกสถานที่ก็แคบนะครับ ผม ขอบคุณจริงๆเลยนะครับ